ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพล สุวรรณกุศลส่งนะครับ สอนอยู่คณะจิตรกรรมประจำการและภาพพิมพ์นะครับ สาขาภาพพิมพ์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ผลงานที่ทำในชุดนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องอดีตกับปัจจุบันที่มันถูกทับซ้อนกันอยู่นะฮะในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของ การมีสมาธิ ระดับขั้นตอนของการเพิ่มภูมิปัญญาในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับเทคนิคที่ทำบนผลงานชุดนี้ก็จะเป็นเทคนิคผสมนะฮะอาจจะมีผสมสารระหว่างการทำภาพพิมพ์ silk screen นะฮะลงบนแผ่นอลูมิเนียม ก็คือแผ่นโลหะนะฮะแล้วก็มาผนึกบนเฟรม แล้วก็มีการ paint ด้วยสีอะคริลิกเพิ่มรวมถึงการสร้างพื้นผิวที่เป็น สมาธิบนนี้นะฮะที่เป็นรอย scratch บนนี้มันพูดถึงร่องรอยการเชื่อมต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบัน นะฮะส่วน ระดับชั้นมันก็เหมือนกับเราแสดงสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะในอดีตนะว่ามีความเชื่อมโยงไงกับปัจจุบัน นะมันก็จะมีขั้นตอนของ ความรู้ในการ สร้างสมาธิระดับ 1 2 3 หรือ 4ส่วนใครจะมีความสามารถไปถึงขั้นตรงไหนเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจ นะหรือความมุ่งมั่นของแต่ละคนที่จะสร้างมันขึ้นมา ครับ